แเล้แไเลไม่ต้องเป็นาต่อก็ไเ้นะไมองะเไรกับแคเร็วเีอคชแล้ต่เรียกเข้ามามีอะไรเหราอมีอะไรเปล่าอาทำไมทำหน้างั้นนะเฮ้ยสไลด์เปล่าไม่เปล่าแล้วแหละเป็นไรถามจริงไม่มีอะไร เฮ้ยเป็นไรตาเรี้เขามาไหมปวดขี้กวนเป็นไราจริงอ้าวเฮ้ยมีอะไรถามจริงเป็นไรอ่ะโอไปยุ่งกับน้องแคทมันปะไปแคทไหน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 รู้จักว่าพี่อยากมาหาเรื่องทะเลาะดิ้นงานก็เยอะเนี่ยอ๋องานสำคัญกว่าใช่ไหมแต่น้องแคทมันจากไหนก็คนเขาบอกมาใครบอก ไม่มีเว้ยก็<ล>ยทำงานทำงานทำงานว่างก็โทรหาจะไมีน้องแคทอะไรจากไหนก็เข,เขาบอกมาใครบอกมาล่ะเพื่อนเพื่อนที่ไหนเพื่อนไม่มีเลยคิดมากเข้าใจป่ะคิดมากทำไมเนี่ยไม่ได้คิดมากอย่ามายุ่งอ่ะเฮ้ยก็วันนั้นไปถามคนชื่อแคทมาแล้ว นี่อะไรปฏิเสธวะไม่เห็นเคยรู้จักอย่อยากอยาให้เอาหลักฐานมาโชว์อยาหลักฐานอะไรหลักฐานอะไรมาพูดมาเลยดีกว่าพูดว่าไม่มีอะไรจะให้พูดอะไรอีกอ่ะฮะทำไมต้องโกหกด้วยไม่ได้โกหกก็ไม่มีอะไรจริงจก็แค่คนรู้จักกันเฉยๆมันไม่มีอะไรมากกว่านั้นเอาไหนบอกแคทไหนแล้วคนรู้จักคืออะไร เขาไม่อยากให้เขาไม่อยากให้เตงขึ้นมากเลยจริงๆไว้คือมันก็ทะเลาะกันอีกเหมือนเดิมถ้าเราแบบถ้าบอกตามตรงอ่ะก็ต้องมีแบบเข้าแต่งมาไม่สรุปคนรู้จักหรือว่ากี่ครั้งกี่ครั้งแล้วที่เป็นแบบนี้กี่ครั้งแล้วที่แบบเราก็กี่ครั้งแล้วที่เป็นแบบนั้นอ่ะก็รู้ว่าทำงานไม่ใช่เหรอแล้วงานกับน้องแคทเกี่ยวอะไรกันเขามีส่วนตรงไหนในงานเขาเป็นเลขาหรอ ก็แค่เคยเจอกันในงานแบบคุยกันเล็กน้อยแค่นั้นเองเข้าใจไหมไม่เลิกยุ่งก่อนดีลบเบอร์ก่อนดีก็ไม่มีเบอร์จะเช็คไหมเช็คแล้วนี่อะไรเนี่ยอะไรอะไรอะไร เบอร์แมเสเซจใครเยอะแยะเนี่ยนี่ปกติพี่สินาเขาส่งมาอะไรนี้ไม่มีอะไรหรอกนะ,ะา่ะคัดโอเคอะ